สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ SEEYAVIPER Channel ตอนนี้เราก็อยู่กับ F สิบหก C Fighting Falcon เหมือนเดิมนะครับ โดยที่ภารกิจของเรา ก็คือผมจะพาเพื่อนๆไปทำภารกิจทิ้งระเบิดทำลาย บ้านเสี่ยวุ้นนะฮะ ที่อยู่บนเกาะเป็นบ้านพักตากอากาศฮะ อยู่กับหนูมาลีหรือเปล่าไม่รู้ บ้านเสี่ยวุ้นเนี่ย ก็เหมือนจะมีแซม รุ่น เป็น เอส เอ สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็น รถตีนตะขาบ เอส เอ สิบห้า เนี่ยก็จะโจมตี ทาง missile แล้วก็เครื่องบินที่เข้าไปในรัศมีของมันนะฮะ การทำลาย เอส เอ สิบห้า เนี่ยผมก็จะใช้ จี บี ยู สามสิบแปด เจ แดม นะหย่อนเข้าไปก่อน โดยจะหย่อนเข้าไปสองลูกครับ เพื่อมันจะสอย ทิ้งลูกหนึ่ง จะได้เหลืออีกสักลูกไปทำลายมันได้ ตอนนี้เรายังไม่เข้าระยะของ เจ แดม เลย แต่มันล็อกเป้าเราแล้ว นี่ครับ เนี่ยครับ หน้าจอขึ้นเลขสิบห้าขึ้นมา เป็น เอส เอ สิบห้า จริงๆด้วย มันยิงมาแล้วครับ นี่ฮะ มันล็อกเป้าเรา แต่ จี บี ยู สามแปด ก็พุ่งไปแล้วเหมือนกัน สวนทางมันไปครับ ต้องปล่อย chaff flare ครับ หลอกล่อมัน เราไม่ได้เข้าไปใกล้ระยะมันมากครับ เราไม่ได้เข้าไปใกล้ระยะมันมาก มันก็เลย ยิงไม่ถึงเรานั่นเอง เอส เอ สิบห้า เนี่ยถือว่าเป็น short range นะครับ เป็น อ่า แซมจาก สหภาพโซเวียต ซึ่งก็ ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งครับ ผมเคยดวลกับมันแล้วก็ตกไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน หลบยากมากครับ ตอนนี้เพราะมันเร็ว แล้วก็มุมเลี้ยวของมันนี่ แคบมาก มาแล้วครับ เจ แดม ลูกแรกเข้าไป ลูกสองก็เข้าเป้าครับ บ้านเสียวุ้นเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ตอนนี้แซมพังไปแล้วก็ เป้าหมายเราเปิดโล่งครับ ก็ล็อกเป้า บ้านหลังเดียวนั้นได้เลย เดี๋ยวหันหัวตรงผมก็จะหย่อน จี บี ยู สามสิบแปด ไปอีกลูกหนึ่ง เรียบร้อยครับไปละ การทำลายบ้านเนี่ย จี บี ยู สามสิบแปด นี่ถือว่าเป็นขนาดเล็กนะครับ ถ้าว่าเป็นบ้านแล้วก็ เสริมคอนกรีตเนี่ย ถ้าเป็นเป้าหมายที่เป็นทางการทหารเนี่ยอาจจะ จี บี ยู สามสิบแปด อาจจะเจาะไม่เข้า หรืออาจจะสร้าง damage ได้น้อย ผมก็เลยหย่อนไปทั้งสองลูกเลย ตอนนี้ เจ แดม มาก็จะถึงเป้าหมายแล้วครับ ลูกแรกเข้าไปไม่ตรง ลูกสอง กลางหลังคาเลยครับ จี บี ยู สามสิบแปด ก็จะเป็น เจ แดม ที่นำวิถีด้วย จี พี เอส นะครับ เหมือนรันเวย์ของเขาจะมีเครื่องบินขึ้นมาสกัดเรา จะมีสองลำครับ อยู่ตรงนี้รอขึ้น แล้วก็อีกลำหนึ่งอยู่ ต้นรันเวย์เลย น่าจะขึ้นมาฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็นโหมด Air to Air นะครับ ไปดวลกับมัน น่าจะไม่กี่ไมล์ จรวด อากาศสู่อากาศผมก็เอาที่เป็น เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแรม มาครับ ติดปลายปีก แล้วก็จะมีไซเวเดอร์มาอีกสองลูก ตอนนี้เราเห็นมาแล้ว โอเค ผมใช้ แอมแรม นะครับ ตั้งเป็นแบบบอเล็งด้วย หัวเครื่องบินนะครับ แอมแรมมันจะง่ายตรงที่ flare จะหลอกไม่ค่อยได้ อีกลำหนึ่งก็อยู่บนรันเวย์ครับ กำลังไป take off ล่วงไปเรียบร้อยแล้ว ลำนี้ไปแล้วครับ กำลัง วิ่งตามรันเวย์อยู่ รันเวย์ของสนามบินนี้ก็ ค่อนข้างแคบนะครับ มี รันเวย์เดียว แล้วก็มันต้องวิ่งสวนทางมาด้วย มันก็เลยต้องขึ้นต่อคิวกันขึ้นทีละลำ เดี๋ยวผมจะโค้งไปแล้วก็จะเอาปืนกลยิงมันบนรันเวย์เลยครับ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า เล็งยากมาก โดนครับ มีบาดแผลนิดๆหน่อยๆหักหัวขึ้นมาแล้ว โอ้ย เป็นรูขนาดนี้มันยังจะบินขึ้น ไม่โดนนักบินครับ ทนมากครับ รุ่นนี้ เนี่ยรอยกระสุนของ F16 เดี๋ยวมันจะบินขึ้นมาพอดี ผมจะเอามิสไซล์ดักมาเลยฮะ มาแล้วยังเพื่อน ยิ่งดูบนจอยังยากขนาดนี้ถ้าหากว่าขับของจริงนี่จะจะมองยังไง มาแล้วครับ เป็นบทเรียนจากเพื่อนลำแรกครับ ขึ้นมาก็ปล่อย flare เลย เราต้องไล่ยิงมันให้ได้ครับลำนี้ ถ้ามันไม่ยิงเรา เราไม่ยิงมัน มันก็ยิงเราครับ มิก ยี่สิบเอ็ด Beast นี่ถือว่าเป็นเครื่องที่คล่องมากครับ คล่องแล้วก็เร็ว ในสมัยสงครามเย็นนี่ยิง เอฟ สี่ Phantom ของอเมริกาตกเป็น ตกเป็นมาเล่นเลยฮะ ไปแล้วครับ ผมยิงแอมแรมไป แต่ระยะใกล้นี่แอมแรมนี่โดนยากมาก พลาดอีก เอาปืนกลไปไล่ยิงกันละ ใช้สมาธินิดหนึ่ง ควันดำมากครับ สิงควันดำ เร็วมากเลยครับ เหมือนมันจะลดความเร็วลงเพื่อไปข้างหลังเรา น้ำหมดแล้วครับ โอเวอร์จี ตอนนี้เลือดไปเลี้ยงหัวไม่ได้ไหวละ หายไปไหนแล้วเนี่ย น้ำมันก็จะหมด เอ๊ะ เหมือนเพื่อนเราที่เป็นเครื่องบินคุ้มกัน เอ แวค สอยให้แล้วครับ น่าจะสอยด้วย A เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแรม แตกไปแล้วฮะ โอเคครับ ไม่ต้องลงมือเอง สรุปว่า มิก ยี่สิบเอ็ด นี่โดน โดน F สิบหก โอ้ สองลำเลย ยิง เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแรม นะครับ สองลูก ไม่รู้จะหนียังไงเนี่ย ฮิตไปหนึ่งลูกนะฮะ แล้วก็ระเบิดนักบินของ มิก ยี่สิบเอ็ด eject ไปได้ โอเคครับ ภารกิจนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ภารกิจหน้า ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ